อ๋อ โอ้ยมีการบอกจุดธูปแล้วบอกด้วยเลย
ดูความสวยงามนะคะของท้าววิรูปักโขนะคะทุกคน นี่ค่ะคือท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะ ดูความสวยงามนะคะขององค์ท้าววิรูปักโขนาคราช นี่นะคะช่วงตัวจะอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงตัวนะคะของท้าววิรูปักโขนะคะองค์ใหญ่ สวยงามมากเลยค่ะ ช่วงที่เห็นนี้จะเป็นช่วงหางนะคะทุกคน ช่วงหางขององค์ท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะ นี่คือช่วงหางค่ะ สวยงามตระการตามากเลยนะคะทุกคน นาคราชนะคะอ้อมจะพาขึ้นมาดูองค์พระนะคะสวยงามมากๆ องค์ใหญ่สวยองค์ใหญ่มากๆสวยงามมากเลยนะคะ ช่วงหางนะคะทุกคน ใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวชมได้นะคะองค์ใหญ่สวยงามตระการตามากเลยนะคะทุกคน จะให้ชมนะคะ องค์พญานาคราชนะคะท้าววิรูปักโขนะคะ ให้ชมความสวยงามนะคะ